ถ้าเราเรียนวิศวะด้วยความจำนะฮะยังไงก็ไม่ยั่งยืน เพราะว่าศาสตร์วิศวะที่เราเรียนณปัจจุบัน อีกสี่ปีก็จะเป็นศาสตร์ที่ไม่มีใครใช้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เราพร้อมที่จะหา skill set ใหม่ เพราะว่า นั่นน่ะคือยั่งยืน นั่นคือ เอส ดี จี แล้ว
สวัสดีครับ การศึกษายุคใหม่นะครับในโลกของการที่เทคโนโลยีเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั้น ในเรื่องของการเรียนการสอนก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ทีมของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลที่ไปคว้ารางวัลระดับโลกเดลต้าคัพปีล่าสุดนะครับ เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรม นวัตกรรม แล้วก็ตอบโจทย์สังคมยุคใหม่ ที่เรียกได้ว่าเป็น Industrial สี่จุดศูนย์ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ มาติดตามกันใน Burin Journey ครับ การแข่งขันที่น้องๆของทีมมหิดลเนี่ยเพิ่งที่จะไปได้รับรางวัลใหญ่มาก็คือ Delta Cup เนี่ยนี่มันมีความสำคัญยังไงอะครับอาจารย์
ค่อนข้างสำคัญเพราะเดลต้าก็เป็นบริษัทระดับ top ห้าของโลกนะครับ ทางด้านนี้ถ้าเกิดเป็นเด็ก Hardcore Engineer ก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจแล้วก็อยากที่จะเข้ามาร่วมตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอีเวนท์ที่เด็กให้ความสนใจมากครับ ก็ปีนี้ก็จะเป็น
ครับ
Seeking Smart Industrial Internet of Things Talent นะครับ หัวข้อก็คือปัญหาอะไรหนักๆในกรุงเทพที่ที่เจอทุกปี และเจอตั้งแต่เขายังเกิดมาจนตอนนี้ก็ยังแก้ไม่ได้ก็คือน้ำท่วมนะฮะอันนี้คือปัญหาที่
อืม
ที่ที่แต่ละคนเขามองว่าเออเขาก็อยากช่วยแก้เหมือนกัน ก็เลย pick up จากโซนที่เราค่อนข้างคุ้นเคยก็คือกรุงเทพมหานครนะฮะว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างก็จะเลือกในตัวบาง area บางเขตที่มีลักษณะปัญหาทางด้านน้ำท่วมเยอะนะฮะก็จะทำอุปกรณ์ automation เพื่อที่จะสามารถระบายน้ำได้โดยอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ที่นักศึกษาเนี่ยส่งเข้าประกวดนะแต่ก็เรียนว่าไอตัวการแข่งขันเดลต้าเนี่ยค่อนข้างน่ารักนะฮะน้องๆในทีมเนี่ยไม่ได้มีบรรยากาศของการแข่งขันกับเพื่อนนะฮะสมมติเขาได้ที่สามเนี่ยเราก็จะแบ่งให้คล้ายๆโอลิมปิกวิชาการเนี่ยถ้าคะแนนเข้า range นี้อ่าโอเคคุณก็ผ่านเข้ารอบอ่าถ้าคะแนนอยู่ range นี้ด้วยกันอันนี้อาจจะเป็นที่สาม range นี้ที่สองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นความมีเสน่ห์ของในเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าตัดสามอันดับแรกแล้วก็ให้หนึ่ง สอง สามนะฮะสมมุติว่าเราแข่งกับตัวเองว่าคะแนนมันถึงเท่านี้ เดลต้าพิจารณาส่งหมดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นบางสิ่งที่ทำให้ น้องๆในทีมเนี่ยกลายเป็นว่าให้คำปรึกษากันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แข่งกันเองอันนี้ชัดเจนเลยว่าเขาแข่งกับตัวเองแล้วก็ทำให้โปรเจกต์ของตัวเองเนี่ยมีคะแนนที่สูงแล้วก็กรรมการเนี่ยมีความพึงพอใจนะก็หลังจากได้รางวัลเนี่ยก็ทาง President ของ Delta ประเทศไทยเนี่ยก็คุยกับเราทันทีว่าเฮ้ยเขาอยากร่วมกันสนับสนุนนะมา implement ตรงนี้ให้มันเข้ากับระบบ industry จริงกันแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตรงเนี้ยนะฮะไปคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็นำเสนอตัวไอเดียตรงนี้ก็จะมี incentive จากหลาย ๆ ที่ก็มาร่วมกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาในในเรื่องของน้ำท่วมก็จะเริ่มจากในกรุงเทพก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดคุยกันกับทางด้านเดลต้าประเทศไทยแล้วครับ
ในส่วนของการที่จะเอ่อนำไป ประยุกต์ใช้เนี่ยจากที่อาจารย์ได้เห็นตั้งแต่ต้นจนมาถึงได้รับรางวัลแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่านวัตกรรมของน้องๆกลุ่มนี้มันสามารถตอบโจทย์ได้มากน้อยขนาดไหนครับ
เรามักจะสับสนนะฮะในในเทอมของ เอ ไอ Automation Industry สี่จุดศูนย์ New Normal Next Normal นะฮะ
ครับ
ไอ้สามคำเนี้ยเรารู้สึกว่าเออโอเคมันเกิดแน่ แล้วมันคืออะไร แล้วเราจะเริ่มจากตัวไหน และอะไรคือเทรนด์ตัวเนี้ยถ้าผมจะ define คำว่า new normal เนี่ยผมจะมองว่ามันเหมือนกับ Industry สี่จุดศูนย์ Industry สี่จุดศูนย์ เนี่ยคือสิ่งที่เราเคย predict แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะฮะไม่ใช่สิ่งที่ที่เหนือความคาดหมายที่เราจะต้องเปลี่ยน แต่เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าจำเป็นต้องเปลี่ยน ถ้าจะต่อจิ๊กซอว์เนี่ยมันคือ Industry สามจุดศูนย์ ซึ่งก็คือถ้าเรามองง่ายๆก็คือ Automation ระบบอัตโนมัติต่างๆเนี่ยถ้าผมมองว่านี่คือ สามจุดศูนย์ เนาะแล้วก็ผมมองว่ามันมีอีก skill set ก้อนหนึ่งที่ปัจจุบันมันเกิดขึ้นก็คือเรื่อง ไอ โอ ที Internet of Things เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Interdisciplinary นะสองก้อนนี้ไม่มีทางเจอกันนะครับ ถ้าไม่มี soft skill ตรงกลาง นะ soft skill ตรงกลางนี่คืออะไรอย่างเช่น การแก้ปัญหาในเชิง ที่ที่มันซับซ้อนนะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับ critical thinking creativity ต่างๆ ที่เป็น soft skill เพราะว่าอะไรฮะปัจจุบันเนี่ย data มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นพอมันเกิดพวกกลุ่ม เอ ไอ ไอ โอ ที ขึ้นมาเนี่ย data ยิ่งเยอะมหาศาล ปัญหาเป็นปัญหาใหม่ทั้งหมดนะฮะ มันเปิดปัญหาใหม่ทั้งหมดออกมา เพราะฉะนั้นคนที่จะแก้ปัญหาใหม่เนี่ยต้อง critical thinking เลยว่าเฮ้ยจะแก้เรื่องนี้แล้วฉันจะมั่นใจมากว่าต้องแก้ แล้วเราต้อง complex problem solving เพราะ data เยอะมาก ต้องสามารถที่จะวิเคราะห์ตรงนี้ได้ พวกนี้พอมารวมกันเนี่ยเราเรียกว่า Industry สี่จุดศูนย์ ละ
อืม
นะถ้ามี Machine Machine ก็คุยกันเองได้อ่าประมาณอย่างนี้นะครับ ผมลิงก์ง่ายๆว่า Industry สี่จุดศูนย์ เนี่ย Foundation มันคือ Digital Transformation ศักยภาพของมนุษย์มีมีเท่าเทียมกันนะครับ ขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็สิ่งที่ที่เขาจะได้รับนะฮะ บางคนอาจจะโชคดีมามาเจอบางที่ที่ให้โอกาสเขา เขาสามารถที่จะปลดล็อกไอเดียเขาได้ Day one ที่ทุกคนในทีมเดินเข้ามาไม่มีใครเขาเข้ามาปีหนึ่งอะฮะเขาเขายังไม่ได้เรียนอะไรเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่เขาอยากทำเรื่องนี้ เขาต้องการความเชื่อใจจากผู้ใหญ่ ที่จะสามารถที่จะส่งต่อบางอย่าง
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องแบกรับ ถ้าเขาทำผิดพลาดต้องไม่ทำโทษเขา และก็ต้องสนับสนุนให้ทำต่อไปนะฮะซึ่งตรงนี้ผมผมมองว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของการศึกษาไทยเลยนะฮะเชื่อไหมฮะว่ากลุ่มนี้บางคนไม่ได้สนใจอิเล็กทรอนิกส์ด้วยซ้ำแต่พอมาเข้าแข่งขันตรงนี้แล้วเขาเห็นว่าสิ่งที่เขาขาดจริงๆคือเรื่องนี้เทอมหน้าเขาจะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเรื่องนี้มากที่สุดในห้องเพราะเขาเห็นเลยว่ามันมีประโยชน์กับเขาแต่ถ้าวันนี้ผมเดินไปบอกว่าทักษะวิศวกรรมเนี่ยก็คือไฟฟ้าคอมพิวเตอร์เชิงกลคุณต้องมีสามอันนี้นะจบไปคุณถึงจะสามารถทำงานได้คนละเรื่องนะฮะและนี่คือสิ่งที่เราทำกันอยู่
ครับ อืม
<laughs> ถ้าเราเรียนวิศวะด้วยความจำนะฮะยังไงก็ไม่ยั่งยืนเพราะว่าศาสตร์วิศวะที่เราเรียนณปัจจุบัน อีกสี่ปีก็จะเป็นศาสตร์ที่ไม่มีใครใช้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เราพร้อมที่จะหา skill set ใหม่พร้อมที่จะเปิดรับ ความรู้ใหม่ๆนะฮะเพราะว่า นั่นน่ะคือยั่งยืนนั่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 นคือ เอส ดี จี แล้วแล้วการที่จะไปแก้ปัญหาต่างๆแต่ละ bullet สิบเจ็ดข้อของ เอส ดี จี เนี่ย อ่ามันใช้ทักษะเยอะมาก แล้วมันแน่นอนว่าไม่ได้เกิดจากการเรียนสี่ปีในระดับปริญญานี้อยู่แล้วแต่เป็นลักษณะของการประติดประต่อศาสตร์บางอย่างบางอย่างอาจจะเป็น core pure ของวิศวกรรมแน่นอนอันนั้นคุณได้เปรียบ บางอย่างอาจจะเป็น skill ที่เราจำเป็นต้องไป communicate หรือว่าสื่อสารกับเพื่อน คณะอื่นๆภาคอื่นๆมหาวิทยาลัยอื่นๆประเทศอื่นๆเพื่อที่จะมาต่อจิ๊กซอว์ไองานของเราเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เองก็จะวน loop มาที่ความยั่งยืนแต่สุดท้ายความยั่งยืนจะไม่เกิดเลยถ้าแต่ละคนเนี่ยไม่ expert ในสิ่งที่ตัวเองยืนอยู่นะฮะ อันนี้สำคัญมากอย่างเช่นเราอาจจะไม่กล้าคิดด้วยซ้ำว่าสมการนี้ความจริงมันเปลี่ยนได้แต่ถ้าเรารู้เชิงลึกลงไปอีก เราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ไปกับแอปพลิเคชันอื่นๆได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราส่งเสริมแค่ทักษะอย่างเดียวนะฮะ แต่เราต้องส่งเสริมในแนวความลึกในสิ่งที่เขาทำอยู่ด้วยเพราะว่าคนเราถ้าไม่มีหลักยึดเนี่ย ไม่มีความลึกสักเรื่องหนึ่ง มันก็จะไปต่อไม่ได้นะฮะในทีมเนี่ยที่ยึดโยงอยู่ได้เพราะว่าคนนี้ เก่งจริงในเรื่องของเขาและเพื่อนเขาก็เก่งจริงในอีกเรื่องหนึ่งคนนี้ก็เก่งจริงในอีกเรื่องหนึ่งพอรวมกันเนี่ยมันจะเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่มาก สิ่งที่เราทำมาก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นลักษณะเชิงลึกลองปรับทางด้านลักษณะเชิงกว้างเพิ่มเติมเพราะเชิงลึกผมว่าประเทศไทยทำได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ลักษณะการบูรณาการต่างหากที่ผมมองว่าถ้ามันมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยประเทศน่าจะสามารถที่จะคิดนวัตกรรมต่างๆได้อย่างยั่งยืนนะครับ